สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำสามารถปรับตัวสูงขึ้นมาได้ โดยมาทำจุดสูงสุดที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ หลังจากที่ราคายังคงสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งราคาทองคำยังคงผันผวนตามค่าเงินดอลลาร์ จากประเด็นในเรื่องความชัดเจนเกี่ยวกับข่าวที่ว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น อาจจะมีการประกาศยุบสภาในวันนี้ ขณะที่ในคืนนี้จะต้องติดตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐได้แก่ พี พี ไอ และ Core พี พี ไอ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นในระหว่างวัน หลังจากที่ราคาไม่หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ โดยขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ ซึ่งจะเป็นแนวต้านทางจิตวิทยา หากราคาสามารถทะลุผ่านไปได้จะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ โดยในภาพระยะสั้นยังเป็นทิศทางขาขึ้น คาดว่าคืนนี้ราคาจะแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ